ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เราจะเจอกันเป็นประจำทุกวันอังคาร สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา การฟังออนไลน์ที่ ที พี channels ดอท โอ อาร์ จี และแอปพลิเคชันของเรา ที พี Channels นะคะ ซึ่งปกติแล้วเราก็จะมีกรณีตัวอย่างนะคะของคดีปกครองมาฝากกัน มีคดีต่างๆที่เกิดขึ้นจากเรื่องราวของผู้ที่มาร้องเรียนผ่านศาลปกครองนะคะ แต่ช่วงแรกของรายการเช่นเคยค่ะ เรามีสารคดีสั้นไปรับฟังกันก่อนนะคะ
คดีปกครองใกล้ตัว ตอนของแถม
โอ้ย ทนไม่ไหวแล้ว
พี่ใจเย็นๆทนอีกหน่อยนะเดี๋ยวก็เงียบไปเองแหละ
จะต้องทนไปถึงเมื่อไหร่กันเล่านี่มันตีหนึ่งกว่าแล้วนะ
ก็แล้วจะทำยังไงล่ะพี่
เฮ้ย
จนป่านนี้เทศบาลยังไม่แก้ไขปัญหาอะไรให้เลยร้องเรียนไปตั้งหลายรอบแล้วด้วยคาราโอเกะก็ยังเสียงดังอยู่น้ำจากท่อน้ำทิ้งจากบ่อเกรอะก็ยังเหม็นไม่หายแล้วนี่ก็ยังแถมลมร้อนจากคอมเพรสเซอร์แอร์มาให้อีกนี่เราซื้อบ้านแค่หลังเดียวทำไมใจดีให้ของแถมมาเยอะอย่างนี้ก็ไม่รู้
เฮ้ยก็เห็นชอบของแถมนักไม่ใช่เหรอเขาก็เลยแถมให้ซะเพียบเลย
ฮ่าแถมอย่างนี้ไม่อยากได้หรอก
ศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษาให้นายกเทศมนตรีดำเนินการแก้ไข กรณีน้ำเสียจากอาคารหลังที่เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว กรณีเสียงดังจากเครื่องคาราโอเกะ
พี่พี่มานี่เร็วนี่มาดูอะไรนี่
และกรณีน้ำเสียจากบ่อเกรอะที่ให้ก่อความเดือดร้อนเสีย
อะไรอ่ะมีอะไรเหรอ
เฮ้ย
หายแก่ผู้ฟ้องคดี
เรียกซะเสียงดังเชียว
นี่ไงพี่
มีข้อ
ฮะ
ดูสิในทีวีมีเรื่องคล้ายๆกับของเราเลยนะนี่เขาไปฟ้องศาลปกครองด้วยขอให้ศาลช่วยเรื่องที่เทศบาลละเลยไม่มาดูแลแก้ปัญหาให้ทั้งๆที่เป็นหน้าที่ของเขาเขายังบอกอีกด้วยนะว่าถ้าจะฟ้องเรื่องละเลยต้องฟ้องภายในเก้าสิบวัน
สงสัยเกี่ยวกับการฟ้องคดีปกครองใช้บริการคอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสามห้าห้า ซึ่งประชาชนสามารถปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของศาลปกครอง ที่จะคอยบริการให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับการฟ้องคดีปกครอง
เอ๊ะแล้วเรื่องของเราน่ะจะขอให้ศาลท่านช่วยได้ไหมเนี่ย
นี่นี่ไงพี่
หืม
ทีวีเขาบอกด้วยว่าศาลปกครองนะมี call center ด้วยเบอร์หนึ่งสามห้าห้านะพี่ลองโทรไปปรึกษาดูสิเผื่อจะช่วยเราได้
อืมงั้นโทรเลยแล้วกัน สวัสดีครับศาลปกครองใช่ไหมครับ
แล้วเรื่องที่บ้านของนายเป็นไงบ้างอะฮะ เห็นว่าไปฟ้องศาลปกครองมาเนี่ย
ใช่แล้วศาลตัดสินแล้วล่ะให้เทศบาลน่ะจัดการแก้ไขเหตุเดือดร้อนรำคาญให้เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงดังของคาราโอเกะกลิ่นเหม็นของน้ำเสียจากร้านก๋วยเตี๋ยวหรือเรื่องลมร้อนจากคอมเพรสเซอร์แอร์ก็ให้แก้ไขให้หมด
อ้าว แล้วเรื่องที่ว่ามีน้ำเสียจากบ่อเกรอะบ่อซึมของอาคารในโครงการล่ะ เห็นว่าไหลเข้ามาในบ้านของนายด้วยไม่ใช่เหรอ
เรื่องนั้นน่ะศาลก็พิพากษาให้เทศบาลจัดการแก้ไขด้วยไม่ให้ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้เราอีก
โอ้โห อย่างนี้ก็แจ๋วไปเลยสิ ต่อไปถ้ามาทำงานสายจะอ้างว่ากลางคืนไม่ได้นอนเพราะเสียงดังอีกไม่ได้แล้วนะ
เฮ้ยเราก็ไม่ได้มาสายทุกวันนี่
จริงเหรอ
อืม
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
กลับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งค่ะกับ สามสิบ นาทีคดีปกครองกับโฟน นันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะ ซึ่งคุณผู้ฟังคะวันนี้สิ่งที่เราหยิบยกมาฝากกันนะคะ จะเป็นตัวอย่างของคดีที่มาจากพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนทั่วไปคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการ เอ่อกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ และท่านไม่รู้ว่าท่านจะฟ้องใครฟ้องที่ไหนหรืออย่างไรก็ให้นึกถึงศาลปกครองกันนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้กับวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองคุณชวิตเหล่าปิยสกุลอยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโฟน สวัสดีครับคุณผู้ฟัง
ค่ะ ก็เมื่อสักครู่นี้เรื่องนี้ต้อง ต้องบอกเลยว่าเราคุยกันหลังไมค์ก่อนนะว่าเรื่องนี้มันยาว อาจจะต้องแบ่งออกเป็นสองตอนด้วยกัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นอยากให้เกริ่นนำก่อนว่าเรื่องที่เราจะคุยเนี่ยเป็นเรื่องประมาณไหนยังไงคะ
อ่าได้ครับ ก็ก่อนจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหานะครับ อยากจะขอทำความเข้าใจกับคุณผู้ฟังสักเล็กน้อยนะครับ ว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยผมจะเริ่มปรับวิธีในการพูดคุยนิดนึง คือจากเดิมเนี่ยเราจะเล่าคดีกันแบบเคส by เคสเนาะ เหมือนเราเล่านิทานที่มีกฎหมายเฉพาะเรื่องของคดีนั้นๆมาประกบ จากเนี้ยผมจะเริ่มปรับเปลี่ยนเข้าสู่การทำความเข้าใจหลักกฎหมายพื้นฐานก่อน ซึ่งก็จะมีการเล่าคดีนี่แหละ แต่ว่าจะเล่าสั้นๆ เพื่อเอามาเป็นตัวอย่างประกอบกับข้อกฎหมาย ซึ่งถ้าหากว่าใครได้ฟังผมมาตลอดก็จะเห็นเลยนะครับว่าคดีส่วนใหญ่ที่ผมได้นำมาเล่าในตอนก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคดีเกี่ยวกับการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ ซึ่งผมเองก็เห็นว่ากลุ่มประเภทคดีละเมิดเนี่ยมีความสำคัญเข้าถึงง่าย ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยมีโอกาสประสบพบเจอมากที่สุด ก็เลยอยากจะเลือกกฎหมายตัวเนี้ยมาติดอาวุธให้กับคุณผู้ฟังได้รับรู้รับทราบกัน ทีนี้พอพูดถึงการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีตัวบทกฎหมายหลักๆที่ผมจะมาคุยก็จะมีกฎหมายอยู่สองฉบับนะครับ ก็คือหนึ่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พอศสองพันห้าร้ สี่สิบสอง แล้วก็ฉบับที่สองจะเป็นพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็อาจจะมีกฎหมายสอดแทรกเข้ามาอีกฉบับหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยสองตอนก่อนหน้านี้เนาะถ้าใครจำกันได้ผมก็ได้คุยให้เห็นภาพใหญ่ของคดีละเมิดของเจ้าหน้าที่แล้วแต่ถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่า ในในแต่ละตอนหลังจากนี้ผมจะพยายามเน้นย้ำในเรื่องของพื้นฐานให้ได้ฟังกันอยู่ตลอด หรือถ้าหากว่าจะย้อนไปฟังก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม ทีนี้ในตอนนี้แล้วก็ถัดๆไปผมก็จะค่อยๆไล่ลำดับของหลักกฎหมายพร้อมตัวอย่างคดีมาประกอบเพื่อให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ทำความเข้าใจหลักกฎหมายพื้นฐานไปพร้อมกันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็เท่ากับว่าเราจะมามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของกฎหมายกันนะคะ แต่เรื่องที่เราจะหยิบยกมาคุยกันในวันนี้เนี่ย เราจะดึงเรื่องไหนมาคุยกันก่อนคะเนี่ย
ครับผมเรื่องที่จะมาคุยกันในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการกำหนดตัวผู้ต้องรับผิดในคดีที่เจ้าหน้าที่กระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอกครับ โดยหัวข้อนี้จะมีอยู่สองส่วนนะครับคือหนึ่งการกำหนดตัวผู้ต้องรับผิดกรณีละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็สองการกำหนดตัวผู้ต้องรับผิดกรณีละเมิดที่ไม่ใช่ในการปฏิบัติหน้าที่ครับคุณฝนครับ
โอ้ ฟังแล้วงงๆเหมือนกันนะกับคำพูด ก็มีทั้งกรณีละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่และไม่ใช่ในการปฏิบัติหน้าที่
ครับผม
อืม ฟังแล้วงง เดี๋ยวต้องขยายความกันนิดนึง เป็นยังไงคะ
ได้ครับผมก็ก็เนื้อหาและตัวอย่างเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวจะขอแบ่งคุยเป็นสองตอนละกันนะครับโดยในวันนี้เนี่ยจะเน้นไปที่การอธิบายหลักกฎหมายและอาจจะมียกตัวอย่างสัก สองสาม คดีเนาะแล้วในตอนหน้าเนี่ยจะมายกตัวอย่างคดีที่น่าสนใจเพิ่มเติมกันนะครับผม
ค่ะ ก็ดีเลยค่ะ เพราะฉะนั้น เอ่อ คุณชวิตก็เคยพูดอยู่นะคะ ว่าคดีพิพาทที่เกี่ยวข้องกับการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีอยู่สองรูปแบบ ทวนตรงนี้ให้คุณผู้ฟังฟังอีกรอบหนึ่งน่าจะดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
อ๋อได้ครับก็จะขอสรุปให้เห็นภาพใหญ่ๆนะครับคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีกฎหมายสำคัญอยู่สองฉบับนะครับก็คือพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็ ฉบับที่สองจะเป็นระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยหลักเกณฑ์การปฏิบัติเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยกฎหมายดังกล่าวเนี่ยก็ได้กำหนดลักษณะความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ไว้สองกรณีครับก็คือ กรณีเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอกและกรณีเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐครับ
แล้วจะ
ครับผม
จะดูยังไงคะคุณชวิตว่าคดีไหนอันไหนเป็นละเมิดต่อบุคคลภายนอก อันนี้เป็นละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐดูยังไงเอ่ย
ก็จะดูที่ผู้เสียหายที่แท้จริงนะครับในส่วนของละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็คือการกระทำละเมิดที่หน่วยงานของรัฐเป็นผู้เสียหายโดยตรงครับเช่น กรณีทุจริตการรับจ่ายเงิน หรือว่าเจ้าหน้าที่ทำหลักฐานเอกสารเบิกจ่ายปลอมหรือเป็นเท็จ คดีเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายหรือระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง การตรวจรับการจ้างการใช้จ่ายเงินผิดระเบียบหรือว่ากรณีเกิดอุบัติเหตุแล้วมีทรัพย์ทรัพย์สินของหน่วยงานเนี่ยเสียหายเป็นต้นนะครับ ส่วนละเมิดต่อบุคคลภายนอกเนี่ยก็เช่นพวกคดีอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เกิดจากการซ่อมบำรุงดูแลงานทางไม่ดี ต้นไม้ริมทางล้มทับรถที่จอดริมถนนล้มขวางการจราจร การที่เจ้าหน้าที่ออกคำสั่งการออกโฉนดที่ดินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายการดำเนินการก่อสร้างสาธารณูปโภครุกล้ำที่ดินเอกชนเป็นต้นนะครับซึ่งคดีกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเห็นชัดๆเลยนะครับว่าผู้เสียหายเนี่ยคือประชาชนเป็นอ่าเป็นการเฉพาะคนเฉพาะรายเป็นประชาชนคนทั่วไปเลยครับผม ครับ
อ๋อค่ะแล้วที่บอกบอกว่าต้องแยกความรับผิดทางละเมิดออกเป็นสองกรณีนี่มันเป็นเพราะอะไรคะ
ก็ในทางกฎหมายก็จะมีหลายมีหลายเหตุผลนะครับก็คือหนึ่งแล้วเนี่ย จะเป็นเพื่อการกำหนดเขตอำนาจศาลครับหรือการกำหนดประเภทคดี โดยคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดเนี่ยนะครับบางคดีเนี่ยจะเป็นคดีที่ฟ้องเพิกถอนคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนครับ ก็จะเป็นประเภทคดีตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง บางคดีก็จะเป็นคดีฟ้องขอให้ชดใช้เงินตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุสามแห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับ ซึ่งการแยกประเภทคดีเนี่ยจะมีผลถึงเงื่อนไขการฟ้องคดีครับ ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้มีสิทธิฟ้องคดีหรือไม่ ได้ดำเนินการอุทธรณ์ก่อนฟ้องคดีหรือยังระยะเวลาการฟ้องคดีอายุความเหล่านี้จะเป็นผลทางกฎหมายที่ตามมา ซึ่งการจำแนกในเบื้องต้นว่ากรณีไหนเป็นละเมิดต่อบุคคลภายนอกกรณีกรณีไหนเป็นละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐ ก็จะทำให้การแยกประเภทคดีเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้ผู้เสียหายทนายความพนักงานคดีปกครองทำงานง่ายขึ้นในการไล่เรียงข้อเท็จจริงและการไล่สายทางกฎหมายในการวินิจฉัยคดีนะครับก็อันเนี้ย มันก็จะเป็นกฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่ที่จะต้องนำที่จะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมกันเนาะโดยเราอาจจะไม่ได้มาพูดคุยกันในตอนนี้อันนี้ก็จะเป็นการยกให้ฟังว่า ทำไมมันถึงแตกต่างอ่าสองเนี่ยเพื่อช่วยในเรื่องของการจำแนกผู้มีสิทธิฟ้องคดีให้ชัดเจน หน่วยงานเป็นผู้เสียหายหน่วยงานก็เป็นผู้ฟ้องบุคคลภายนอกเสียหายผู้เสียหายคนนั้นก็เป็นผู้ฟ้องเนาะต่อมาคือข้อสามการกำหนดตัวผู้ต้องรับผิดซึ่งก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ ทีนี้ก็จะมีอีกสองข้อข้อสี่เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินการภายในหน่วยงาน เพื่อออกคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดเนี่ย ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่หน่วยงานหรือเพื่อออกคำสั่งไล่เบี้ยเจ้าหน้าที่กรณีที่หน่วยงานเนี่ยชดใช้เงินแก่บุคคลภายนอกไปแล้ว อีกทั้งยังมีเรื่องของการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดการส่งสำนวนให้กระทรวงการคลังตรวจสอบเหล่านี้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของอายุความการใช้สิทธิ์ในการไล่เบี้ยครับผมแล้วก็อายุความในการใช้สิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนซึ่งก็จะใช้เป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายคนละบทมาตรากันนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
คราวนี้ที่บอก บอกว่าต้องมีการกำหนดตัวผู้รับผิดอีก คือ คือในเมื่อมันเป็นเรื่องที่บุคคลทั่วไปได้รับความเสียหาย ก็จริงๆก็คือน่าจะเรียกร้องจากเจ้าหน้าที่คนนั้นเลย
ครับผม
ก็ ก็จบไหมอะ
อ่านี่แหละครับเป็นประเด็นสำคัญเลยครับที่นำมาสู่การตราพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พศสองห้าสามเก้านะครับก็คือการกระทำละเมิดเนี่ยเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คือบุคคลอย่างเราเราท่านๆเนาะที่เป็นไปรับราชการไปทำงานในหน่วยงานเพราะว่าตัวหน่วยงานตัวองค์กรเองเนี่ยก็เป็นเพียงชื่อเป็นศูนย์รวมแต่ว่าตัวหน่วยงานก็ไม่สามารถกระทำการใดได้เองจะแสดงออกจะกระทำการใดๆก็ต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นคนใช่ไหมฮะทีนี้ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่ได้ทำไปด้วยเจตจำนงตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่เขาทำไปเพราะว่าอะไรเขามีหัวหน้าสั่งทำไปเพราะกฎหมายกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบเป็นการกระทำตามที่กฎหมายกำหนดตามที่กฎหมายให้อำนาจไว้ครับซึ่งพอเขาปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้อำนาจก็หมายความว่าเขาทำไปในนามของหน่วยงานนั้นๆจริงไหมฮะทีนี้พอทำหน้าที่ในนามของหน่วยงานนั้นๆทำหน้าที่ตามที่ถูกสั่งมาหรือทำหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องทำปรากฏว่าไปก่อความเสียหายครับไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่คุณโฟนคิดว่ามันถูกต้องไหมครับที่จะให้เจ้าหน้าที่คนนี้ต้องรับผิดเป็นการส่วนตัว
อ๋อ ก็ไม่น่าจะถูกอะค่ะ
อ่าใช่ครับถ้าเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยทำไปในการปฏิบัติหน้าที่ทำเพื่อประโยชน์สาธารณะทำเพื่อหน่วยงานพอเกิดเรื่องไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ต้องให้เขารับผิดทั้งหมดเป็นการส่วนตัวก็คงไม่ถูกต้องนะแล้วถ้าหากว่าเป็นแบบนี้เนี่ยให้เขารับผิดเองคนเดียวเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เขาจะมีกำลังใจถ้าเป็นแบบนี้เขาจะมีกำลังใจทำงานไหมครับ
ขวัญกำลังใจคงหายหมดนะคะ
อ่าใช่ครับทำงานในหน้าที่ทำตามคำสั่งพอเกิดเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาต้องถูกฟ้องคดีไม่ว่าจะจริงหรือเท็จตัวเองก็ต้องไปสู้คดีเองออกเงินเองไปศาลเองต้องลางานความเครียดความกดดันต่างๆครับนั่นจึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมกฎหมายจึงต้องปกป้องเจ้าหน้าที่ด้วยการกำหนดกฎหมายมาตราห้ากับมาตราหกในพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่โดยมาตราห้าเนี่ยกำหนดว่าหน่วยงานของรัฐต้องรับผิดต่อผู้เสียหายในผลแห่งละเมิดที่เจ้าหน้าที่ของตนได้กระทำในการปฏิบัติหน้าที่ในกรณีนี้ผู้เสียหายอาจฟ้องหน่วยงานของรัฐดังกล่าวได้โดยตรงแต่จะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้ มาตราหกกำหนดว่าถ้าการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่มิใช่การกระทำในการปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ต้องรับผิดในการนั้นเป็นการเฉพาะตัว ในกรณีนี้ผู้เสียหายอาจฟ้องเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงแต่จะฟ้องหน่วยงานของรัฐไม่ได้ครับครับคุณฝนครับ
เป็นภาษากฎหมายเนาะ มาตรา ห้า มาตรา หก เราเราอธิบายเป็นภาษาบ้าน
อืมใช่ครับ
ๆ ได้ไหมว่า ว่ามันคืออะไรยังไง?
อ่าได้พูดง่ายๆนะครับก็คือสรุปได้ว่าการกำหนดตัวผู้ต้องรับผิดเนี่ยสามารถแยกพิจารณาได้สองกรณีคือมาตราห้ามาตราหกเมื่อกี้มันคือการกำหนดตัวผู้ต้องรับผิดครับซึ่งสองกรณีที่บอกก็คืออย่างนี้นะครับกรณีที่หนึ่งหน่วยงานของรัฐองค์กรเนี่ยต้องรับผิดในกรณีเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่กรณีที่สองตัวเจ้าหน้าที่เองเนี่ยต้องรับผิดถ้าหากว่าตัวเขาเนี่ยกระทำละเมิดที่มิใช่ในการปฏิบัติหน้าที่เห็นไหมจะเห็นว่าผู้รับผิดเนี่ยแตกออกเป็นสองกรณีแล้วกรณีที่หนึ่งหน่วยงานรับผิดกรณีที่สองเจ้าหน้าที่รับผิดอ่าครับผม
อ๋อ ค่ะ คือคำ สอง คำนี้มัน มันเป็นคนละคำก็จริงนะ แต่ฟังแล้วจะงง ๆ ต้อง อาจจะต้องให้แยกแยะ ละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่กับละเมิดที่มิใช่ในการปฏิบัติหน้าที่ ภาษาไทยมันมีคำแบบซ้อน ๆ กันน่ะ เออ คือบางทีมันก็ปฏิเสธซ้อนปฏิเสธ
ครับผม
อ ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
อ่าเฉือนกันนิดเดียวเองเนาะ
อา
อ่าอันนี้ก็ผมต้องขอยกคำอธิบายจากตำราคำอธิบายกฎหมายว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะครับก็คือการกระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยต้องเป็นกรณีที่มีกฎหมายระเบียบข้อบังคับหรือคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเนี่ยกำหนดให้เจ้าหน้าที่มีหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งและการปฏิบัติหน้าที่นั้นได้ก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือแก่รัฐโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อก็คือขยายความนิดนึงเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องมีกฎหมายบัญญัติให้อำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรเลยถ้าเขาทำตามที่กฎหมายบัญญัติเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างนั้นเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าทำในการปฏิบัติหน้าที่ถ้าไม่ใช่ในการปฏิบัติหน้าที่ก็คือไม่มีกฎหมายกำหนดแล้วเขาไปทำอันนี้เอาง่ายๆนะครับผม
อ๋อ คือถ้าเป็นเอกชนมันก็เหมือน Job Description ไหม แต่ว่าถ้าเป็นราชการก็คือมีกฎหมายมีระเบียบรองรับ
ประมาณนั้น
ตำแหน่งนี้คุณต้องทำอะไร มี มีการ การเขียน มันเหมือนกับในยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเขียนข้อตกลงระหว่างผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชาว่างานของเรามีอะไรบ้าง เป็นการกำหนดหน้าที่อย่างชัดเจน
ใช่
ถูกต้องเปล่าคะ?
ใช่ครับผมอีกนิดนึงผมเสริมให้เหมือนอ่าถ้าเป็นเอกชนเนาะสมมุติว่าลูกน้องคุณโฟนอ่ะเป็นเอกชนลูกน้องคุณโฟนเนี่ยไปนั่งกินเหล้าเสร็จปุ๊บระหว่างกินเหล้าไปเกิดเหตุทะเลาะวิวาทไปไปทำร้ายร่างกายคู่กรณีแบบนี้ถามว่าบริษัทสมควรจะต้องรับผิดชอบไหมในเมื่อมันนอกเวลางานคุณไปกินเหล้าแล้วคุณก็ไปทะเลาะกับเขา
อา ค่ะ ไม่ต้อง
ก็ไม่
นอกเวลาราช
อ่า
เอ๊ย นอกเวลาทำงานด้วย แล้วมีเรื่องนี่ถือเป็นเรื่องส่วนตัว
เห็นไหมฮะเห็นไหมแต่ทีเนี้ยถ้าคุณโฟนอ่ะเป็นเจ้านายแล้วคุณโฟนสั่งให้ลูกน้องคนเนี้ย ไปเรียกว่าไปทำ อ่า ไปทำงานเกี่ยวกับการบันทึกเสียง
อืม
แล้วปรากฏว่า ในระหว่างบันทึกเสียงเนี่ยมันเกิดเหตุที่ทำให้มีผู้เสียหายเกิดขึ้นในหน้าที่การงานแล้วปรากฏว่ามันทำในเวลางานทำไปตามคำสั่งของคุณโฟนอีกที่บอกว่าคุณต้องทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าปรากฏว่าลูกน้องคุณโฟนก็ทำตามหนึ่งสองสามสี่ห้าเลยแล้วมันไปเกิดเหตุให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยถามว่าอย่างเงี้ยคุณโฟนทางคุณโฟนทางบริษัทเองก็ต้อง
ค่ะ อันนี้เราต้อง เราต้องไปดูแล
ร่วม
อา อันนี้ต้องไปดูแลเขา
อ่า เห็นไหมครับ ละเมิดของเจ้าหน้าที่ก็เหมือนกันถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่หน่วยงานต้องรับผิด
อืม
ถ้าละเมิดนอกการปฏิบัติหน้าที่ ก็ตัวตัวเจ้าหน้าที่รับผิดเป็นการส่วนตัวนะครับอ่า
อ๋อ ค่ะ
ไปง่ายขึ้นเนาะ
ได้ค่ะ
อืม
เรา เรามีเวลากันอีกนิดหน่อย ลอง ลองยกตัวอย่างคดีที่น่าสนใจสักนิดหนึ่งไหมคะ เอาสักคดีหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ ถ้ามีเวลาพอเราค่อยมาอีกคดีหนึ่ง เอาคดีแรกก่อนค่ะ
อ่าได้ได้เอาคดีเลยนะครับก็คดีที่จะมาเล่าเนี่ย
ค่ะ
ผมเตรียมไว้สองคดีกรณีแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิด ไม่ได้สังกัดหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบโดยตรงครับแต่เป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติงานในโครงการให้กับหน่วยงานของรัฐอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างจากคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ แปดศูนย์หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาฟ้องว่าได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการที่ผู้ใหญ่บ้านขุดลอกคลองในที่ดินของผู้ฟ้องก็คือผู้ใหญ่บ้านไปขุดลอกคลองในที่ดินของเอกชน ซึ่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาอยู่ในการกำกับดูแลของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ถ้าเขาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้ใหญ่บ้านแล้วเกิดการละเมิดก็ต้องฟ้องต้นสังกัดถูกไหมฮะที่เราคุยกันไป แต่คดีนี้ไม่ใช่แบบนั้นครับ การขุดคลองที่พูดถึงเนี่ย มีองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเจ้าของโครงการและงบประมาณซึ่งมันแยกกันกับต้นสังกัดของผู้ใหญ่บ้านนะมันเหมือนกับคนคนละหน่วยงานอะ ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแม้ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในสังกัดขององค์การบริหารส่วนตำบล แต่ผู้ใหญ่บ้านได้ปฏิบัติงานในโครงการขององค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับความเห็นชอบจากผู้ว่า กรณีจึงชอบที่จะฟ้ององค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐที่ต้องรับผิด ในผลแห่งละเมิด ผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่อาจฟ้องผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติงานในโครงการดังกล่าวได้ทั้งนี้ตามมาตราห้าวรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ครับ ก็จะเห็นนะครับว่าอันนี้ฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้ฟ้องผู้ใหญ่บ้านไม่ได้แต่ต้องฟ้องใครครับต้องฟ้ององค์การบริหารส่วนตำบลครับซึ่งเป็นเจ้าของโครงการและเจ้าของงบประมาณในการขุดลอกคลอง อ่าอันนี้ก็เป็นการปฏิบัติในหน้าที่เนาะ
ค่ะ
ทีนี้กรณีที่สองยังพอมีเวลานะฮะ
ค่ะ มีเวลาค่ะ
ครับผมเจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดเนี่ยปรากฏว่าเป็นเอกชนครับ ซึ่งได้รับมอบให้ใช้อำนาจทางปกครองของรัฐในการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด ตัวอย่างนี้นะครับคือเขาเรียกว่าเป็นคดีที่เกิดกับช่างรังวัดเอกชนครับ ตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง หกศูนย์เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า การรังวัดสอบเขตที่ดินเนี่ย รังวัดสอบเขตเขาจะไปกันเขตนะว่าตรงไหนเป็นที่ดินใคร เป็นภารกิจหนึ่งในการจัดทำบริการสาธารณะของกรมที่ดิน ซึ่งพระราชบัญญัติช่างรังวัดเอกชนพศสองห้าสามห้าเนี่ย กำหนดให้ช่างรังวัดเอกชนทำการรังวัดที่ดินที่มีโฉนดได้ โดยให้อยู่ภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการช่างรังวัดเอกชน โดยให้ถือว่าการรังวัดนั้นเนี่ยเป็นการรังวัดโดยเจ้าหน้าที่ตามประมวลกฎหมายที่ดิน การรังวัดที่ดินของช่างรังวัดเอกชนจึงเป็นการใช้อำนาจทางปกครอง ในการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดตามกฎหมาย ช่างรังวัดเอกชนจึงเป็นเจ้าหน้าที่ตามมาตราห้าแห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง และการปฏิบัติงานของช่างรังวัดเอกชนเนี่ยก็จะต้องอยู่ภายใต้การกำกับ ของเจ้าพนักงานที่ดิน ในกรณีนี้ช่างรังวัดเอกชนจึงเป็นผู้ปฏิบัติงานประเภทอื่นซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามมาตราสี่ แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ เมื่อการกระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอกเนี่ยเกิดจากช่างรังวัดที่ดินอันเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ผู้ถูกฟ้องคดีซึ่งก็คือกรมที่ดินจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนครับ ก็จะเห็นนะครับว่าชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นช่างรังวัดเอกชน แต่ด้วยความที่ช่างรังวัดเอกชนเนี่ยเขาทำงานภายใต้การกำกับดูแลของกรมที่ดิน พอช่างรังวัดเอกชนไปปฏิบัติหน้าที่แล้วเกิดการละเมิดไปลุกล้ำที่ดินของคนอื่น กรมที่ดินจึงต้องรับผิดครับอ่านี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับครับคุณฝนครับ
ค่ะแหมคุยกันแป๊บเดียวนะคะ ก็เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการแล้ว เราสรุปประเด็นกันสักนิดหนึ่งดีไหมคะสำหรับแก่นสำคัญของกฎหมายที่เราคุยกันในวันนี้ แล้วก็จะต่อยอดกันไปถึงสัปดาห์หน้านะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เชิญเลยค่ะ
ได้ครับก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าในหัวข้อนี้เนี่ยคือเจ้าหน้าที่ละเมิดบุคคลทั่วไปใครต้องรับผิด เราก็จะแบ่งเป็นสองตอนซึ่งในตอนที่หนึ่งที่เราคุยกันจบไปเนี่ยนะครับเราก็ได้ทราบแล้วนะครับว่า กฎหมายว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่เนี่ยแบ่งการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่เป็นสองกรณีหนึ่ง กรณีเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอกและสองกรณีเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐ กล่าวเฉพาะในส่วนเจ้าหน้าที่ละเมิดต่อบุคคลภายนอกที่เราได้คุยกันไปเนี่ยก็จะมีสาระสำคัญข้อแรกเลยก็คือการกำหนดตัวผู้ต้องรับผิด เมื่อเจ้าหน้าที่ละเมิดบุคคลภายนอกเราก็จะมาพิจารณาว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำในการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ถ้าเป็นการกระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่หน่วยงานของรัฐต้นสังกัดต้องเป็นผู้รับผิด ถ้าเป็นการกระทำละเมิดที่มิใช่ในการปฏิบัติหน้าที่ตัวเจ้าหน้าที่เองต้องเป็นผู้รับผิดอ่าเห็นไหมเราก็จะสโคปลงมาเป็นอย่างนี้ละในตอนหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกคดีที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมนะครับครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณค่ะวิทยากรของเรานะคะ จากสำนักงานศาลปกครองคุณชวิตเหล่าปิยสกุลค่ะ ให้เกียรติมาพูดคุยกันนะคะ และ สามสิบ นาทีคดีปกครองเราเจอกันทุกวันอังคาร สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง ทางวิทยุรัฐสภา ออนแอร์พร้อมกันกับสื่อ ของศาลปกครองนะคะ ช่องทางของ Facebook และก็ YouTube Channel สำนักงานศาลปกครอง รวมไปถึงถ้าสมมุติท่านฟังแล้วมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของคดีปกครอง หรือว่าการที่จะนำคดีเข้าสู่ศาลปกครอง เรามีบริการสายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า ให้คุณผู้ฟังสามารถติดต่อไปได้นะคะ แต่วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ คุณชวิตเหล่าปิยสกุลและโฟนนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัน ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป